สุดยอดมากคุณผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะครูค่ะสวัสดีคุณตั้มค่ะครูเชิญค่ะนี่คือรายการสุริวิภาค่ะคุณผู้ชมค่ะและขอต้อนรับแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะคะครูดุษฏีพนมยงค์และคุณนะคะนันทินีวรคีตานันท์ทั้งสองท่านค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีอีกครั้งค่ะ โอ้โหฟังเมื่อกี้แล้วต้องบอกว่ามีคนร้องแบบที่คุณตั้มร้องในเมืองไทยเยอะไหมคะครูคะ
มีค่ะ เพราะว่ามหาวิทยาลัยของในเมืองไทยเนี่ยเปิดวิชานี้
ค่ะ ค่ะ
ก็มีคนสมัครเรียน entrance เข้าไปเยอะค่ะพอสมควร
อันนี้คุณตั้มเลือกเรียนสาขานี้โดยเฉพาะอันนี้เขาเรียกเพลงอะไรคะครูคะ
อันนี้เขาเรียกโอเปร่า
โอเปร่าเราจัดอยู่ในแนวดนตรีคลาสสิก
ใช่ค่ะ
ต้องบอกว่าแขกรับเชิญของเราในคืนนี้คือครูดุจเป็นครูเพลงที่เป็นรุ่นบุกเบิกที่เป็นครูสอนเพลงคลาสสิกในเมืองไทยถ้าจะบอกว่าครูเองก็ผ่านเวทีระดับโลกมาไม่น้อยรวมทั้งลูกศิษย์ของครูอีกหลายๆคนก็ แจ้งเกิดในเวทีระดับโลกมากมายเช่นเดียวกันถ้าจะบอกว่าศิลปินคุณภาพในเมืองไทยก็เป็นลูกศิษย์ก้นกุฏิของครูมากมายเช่นเดียวกันค่ะคุณผู้ชมค่ะต้องบอกว่าคืนนี้เราจะคุยกับครูดุษฏีแต่ว่าต้องทึ่งในฝีมือของคุณตั้มมากเพลงเมื่อสักครู่นี้เนี่ยมีชื่อว่าอะไร
มูสตาวอลส์ค่ะ
ใครเป็นคนเลือกคะครูขา
ก็มันเหมือนเป็นเพลงบังคับที่ทุกคนที่เรียนวิชานี้
ค่ะ
ในมหาลัยเวลาจะจบการศึกษาอย่างน้อยก็จะต้องเลือกเพลงนี้มา
อือฮึ
สอบ
คุณตั้มเป็นผลผลิตของการสอนของครูดุษฏีค่ะเลยทำให้ คุณตั้มเนี่ยสามารถที่จะสอบไปเรียนต่อ ในระดับ Advanced ของสถาบันระดับโลก
ค่ะ
สถาบันที่ไปเรียนคือสถาบันอะไรคะ
Universität für Musik und Darstellende Kunst Wien ค่ะ
มันอยู่ประเทศอะไรอ่ะ
ออสเตรียค่ะ
ทำไมต้องเป็นสถาบันนี้คะมันมีความสำคัญยังไง
ก็ ออสเตรียโดยเฉพาะกรุงเวียนนาเนี่ยคือเมืองหลวงของดนตรี
อือฮึ
คลาสสิกเพราะฉะนั้นสถาบันที่สอนดนตรีคลาสสิกที่มีชื่อเสียงเนี่ยผลิตนักดนตรีนักร้องมันไม่ใช่แต่ร้องอย่างเดียวนะคะ
นักดนตรี
นักเปียโนนักไวโอลินอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นคลาสสิกเนี่ยคือระดับโลก
คือเขาเป็นประเทศที่ ด้านดนตรีโดยเฉพาะอะค่ะใช่คือเด็กอายุ16
ผลิต
17นี่คือเขาก็ร้องเพลงดีมากแล้วเหมือนคนไทยที่โตมากับลูกทุ่ง
อือฮึ อือฮึ
คือบ้านเขาก็โตมากับดนตรีคลาสสิก
อ๋อแล้วเขามีเกณฑ์ในการรับเราสมัครไปยังไงหรือว่าต้องคัดตัวคะครูขา
นักศึกษาที่เรียนอยู่ในมหาลัยของไทยเมื่ออยู่ปีที่4 เขาก็จะมีการจัดสอบซึ่งมาจาก
ค่ะ
กรรมการนี้จะมาจากกรุงเวียนนานี่แหละค่ะ
ค่ะ
เขาไม่ได้คัดเลือกแต่ประเทศไทยนะคะเขาคัดเลือกทั่ว
ใช่ ทั่วเอเชียใช่
เอเชีย
อ
ค่ะ
ค่ะมีฟิลิปปินส์เวียดนามอินโดนีเซีย
ืม
สิงคโปร์ก็มี
ค่ะ มาแข่งขันกันแล้วก็เลือก
มาออดิชั่น
จริงๆแล้วหลักการในการไปเรียนเนี่ยเราจะต้องเสียค่าใช้จ่ายไหมคะ
นี่เป็นทุนของออสเตรียค่ะไม่เสียค่าใช้จ่าย
ทุนรัฐบาล
ไม่
เลย
ฟรีหมด
เสียสตางค์เขาเรียนนานแค่ไหนถึงจะจบคลาส
ใช่ค่ะ ทุนนี่มี2ทุนนะคะทุนระยะสั้นคือ1เดือนกับทุนระยะยาว9เดือนค่ะ
อือฮึ อือฮึอย่างของคุณตั้มได้ทุน
ค่ะ หนูได้ทุนระยะยาว
ก็อยู่9 เดือนเลย
1 ปีการศึกษา
ใช่
เขาสอนอะไรบ้างคะ
ก็สอนหลายๆอย่างเลยค่ะสอนเรื่องการร้องเพลงแล้วก็การออกเสียงที่จะต้องเป็นภาษาเยอรมัน
อือฮึ
แล้วก็เรื่องอารมณ์เรื่องวัฒนธรรมต่างๆใช
ใน1ปีการศึก่ษาเนี่ยนะคะ
ใช่ค่ะ
ครูเองก็มีความรู้สึกภูมิใจไม่น้อยไม่ใช่แค่ ครูดันลูกศิษย์นะคะ ลูกศิษย์ดันครูด้วยเช่นเดียวกันเห็นบอกว่าครูเองภูมิใจกับรางวัลนี้มากคือรางวัลอะไร
Excellent in Music Teaching สาขาขับร้อง
ค่ะ
จากTrinity College of Music London รางวัลนี้ที่ภูมิใจเพราะว่าจะต้องมีลูกศิษย์เนี่ยสอบได้ในระดับคะแนนสูงสุดของประเทศไทย3คนเขาก็จะให้รางวัลนั้นกับครู
อืม อือฮึ แต่เรื่องราวของรายการสุริวิภาที่เราจะคุยกันในวันนี้ต้องบอกว่า เรือจ้างอาชีพนี้ของครูดุจตลอดชีวิตที่ผ่านมา อีกหนึ่งสถานะก็คือในสถานะของลูกค่ะ อีกหนึ่งบทบาทก็คือบทบาทของการเป็นลูก ลูกของรัฐบุรุษอาวุโส ปรีดีพนมยงค์ค่ะ มีความสำคัญในช่วงหนึ่งของประเทศไทยที่มีการเปลี่ยนแปลงการปกครอง ต้องบอกว่าในวันนั้นนะคะ พื้นแผ่นดินไทยสำหรับครอบครัวพนมยงค์ต้องบอกว่าแทบจะไม่มีที่ยืน ต้องลี้ภัยการเมืองด้วยเหตุผลอะไร แล้ววันนี้ครูกลับมาเป็นครูสอนดนตรีในประเทศไทยได้ประสบความสำเร็จได้อย่างไร ติดตามได้กับรายการสุริวิภาช่วงหน้าสักครู่ค่ะ
ไม่ว่าจะอยู่ในฐานะลูกของผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์
ค่ะ
ลูกของรัฐบุรุษอาวุโสลูกนายกรัฐมนตรีแต่เราติดดินนะชีวิตเราติดดิน
อือฮึ
แล้วก็เดินสายกลาง
ในช่วงที่คุณแม่ถูกจับเนี่ยครูอายุ
อายุ 13ก็
13 แล้วตอนนั้นก็เรียนหนังสืออยู่สิคะ
เรียนอยู่ที่โรงเรียนเซนต์โยเซฟคอนแวนต์ทุกเสาร์อาทิตย์ก็จะไปอยู่กับคุณแม่ที่ห้องขังมีกรง
ถ้าจะพูดถึงความทรงจำหน้าหนึ่งของประวัติศาสตร์ จะต้องมีชื่อปรีดีพนมยงค์ในหน้าประวัติศาสตร์นั้น ต้องบอกว่าในช่วงรัฐประหาร 8 พฤศจิกายน 2490 นี่เป็นหนึ่งในประวัติศาสตร์ของไทย แต่ถ้าจะพูดถึงความทรงจำของแขกรับเชิญของเราท่านนี้ในฐานะลูกของรัฐบุรุษอาวุโสปรีดีพนมยงค์ดิฉันว่าน่าจะเป็นความทรงจำที่ดีที่สุดในชีวิตคนคนหนึ่งเลยทีเดียว ย้อนกลับไปค่ะครูขาว่าครอบครัวพนมยงค์เป็นครอบครัวแบบไหน ดูแลเลี้ยงดูลูกๆแบบไหนคะ
คือคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็ดูแลลูกใกล้ชิดแล้วก็ ไม่ว่าจะอยู่ในฐานะลูกของผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์
ค่ะ
ลูกของรัฐบุรุษอาวุโสลูกนายกรัฐมนตรีแต่เราติดดินนะชีวิตเราติดดิน
อือฮึ
แล้วก็เดินสายกลาง นี่คือสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่ให้กับลูกๆคุณแม่เนี่ยได้
ค่ะ
หลัก การในการดำเนินชีวิตมาจากคุณตาอีกทีหนึ่งคุณตาสอนลูกๆว่าไม่ให้เชื่อในสิ่งที่พิสูจน์ไม่ได้เช่นเรื่องผีเนี่ยคุณตาบอกว่า ผีไม่มี
ไม่มีในโลก
ใครเคยเห็นมั่ง
<laughs>
มีวิธีค่ะ
ค่ะ
มีคนเนี่ย ผู้ชายคนหนึ่งก็ไปผูกคอตาย ที่ ต้นไม้ปากซอยเดี๋ยวนี้เรียกว่าซอยละลายทรัพย์ตรงสีลม
ค่ะ
คุณตาก็ให้คนในบ้านเนี่ยไปตัดกิ่ง ต้นไม้นั่นนะคะ
ที่เขาผูกคอตาย
ใช่ค่ะตัดมาหลายๆกิ่งเลยแล้วเอามาไว้ในห้องของลูกหลานผู้ชายเพื่อจะบอกว่าผีไม่มี
อือฮึ
ทำให้คุณแม่เนี่ยก็สอนลูกๆว่า อย่าเชื่อในสิ่งที่
พิสูจน์ไม่ได้
พิสูจน์ไม่ได้ ก็คุณพ่อก็ยังเติมอีกประโยคนึงว่า ให้ยึดหลักกาลามสูตรของพระพุทธเจ้า ไม่ใช่ว่าเชื่อโดยเขาบอกเล่ากันหรือเชื่อโดยข่าวลือหรือโดยครูบาอาจารย์โดยพ่อแม่ต้องเชื่อด้วยเหตุผล
อือฮึ
ตรงนี้เป็นสิ่งที่ลูกๆได้มา
ได้รับการปลูกฝังมา
ค่ะ
แล้วช่วงที่เกิดเรื่องของการเมืองกับครอบครัวพนมยงค์ตอนนั้นครูเองอายุเท่าไหร่คะ
รัฐประหาร 8 พฤศจิกายน 2490 อายุ 8 ขวบค่ะ
ครูเข้าใจ
ไม่เข้าใจหรอกค่ะ
สิ่งที่เกิดขึ้นในครอบครัวเราแค่ไหน
ไม่เข้าใจ จำได้อย่างเดียวว่าตอนนั้นมีรถถังแล้วก็ปืนก็ยิงเข้ามาที่ตึกที่พักอะนะคะ
ค่ะ
ที่ทำเนียบท่าช้าง
ค่ะ
ก็รู้สึกตกใจกลัวแล้วก็ตื่น แต่ก็ไม่รู้เรื่องราวอะไร ต่อมาอีกทีนึง หลายปีให้หลังคุณแม่ถูกจับนะคะ ถูกจับในข้อหากบฏ
อือฮึ
ภายในภายนอกราชอาณาจักร แล้วก็ถูกจำจองอยู่ 84 วัน แล้วตอนหลัง อัยการสั่งไม่ฟ้อง ช่วงนั้นก็ยังไม่ค่อยยังเด็กนะคะ อายุ 13
ในช่วงที่คุณแม่ถูกจับเนี่ยครูอายุ
อายุ 13 ก็
13 แล้วตอนนั้นก็เรียนหนังสืออยู่สิคะ
เรียนอยู่ที่โรงเรียนเซนต์โยเซฟคอนแวนต์ ทุกเสาร์อาทิตย์ก็จะไปอยู่กับคุณแม่ที่ห้องขังมีกรง
ส่วนวันจันทร์ถึงวันศุกร์เนี่ยต้องอยู่โรงเรียนประจำที่โรงเรียน
ก็อยู่ประจำที่โรงเรียนเซนต์โยเซฟค่ะ
พอวันศุกร์เนี่ยก็
ไปอยู่กับคุณแม่
ไปอยู่กับคุณแม่ มีคำถามไหมคะว่าคุณแม่ทำไมต้องมาอยู่ในนี้แล้วทำไมลูกต้องใช้ชีวิตไปมาแบบนี้ครูถามไหมคะ
ไม่ถาม <laughs> ไม่ถาม
สงสัยไหมคะ
ก็รู้แต่ว่าเราไม่ได้รับความเป็นธรรม
อือฮึ
ไม่สงสัย
ในช่วงนั้นลูกๆคนอื่นๆอยู่ที่ไหนกันคะ
ครอบครัวเราเนี่ยมีทั้งหมด 8 พ่อแม่แล้วก็ลูกอีก 6 ใช่ไหมคะ
ค่ะ
บ้างก็อยู่ต่างประเทศ บ้างก็อยู่เมืองไทย บ้างก็อยู่ในคุก เพราะฉะนั้นเป็นครอบครัวที่บ้านแตกแต่สาแหรกไม่ขาด เรายังรักและผูกพันกัน ทั้งที่ในช่วงหนึ่งเนี่ยไม่มีการติดต่อกันเลยนะคะ
ค่ะ
ไม่สามารถติดต่อกันได้
เหมือนกับว่าคุณครูเองก็จะอยู่กับคุณแม่เป็นหลัก
ตลอดเวลาค่ะ
ได้เรียนรู้อะไรจากคุณแม่บ้างในช่วงวัยนั้น
ก็ ความเข้มแข็ง ความกล้าหาญ ซื่อสัตย์สุจริต
แล้วหลังจากที่ท่านออกมาแล้วชีวิตดำเนินไปยังไงบ้าง
คุณแม่ก็คิดว่าอยู่ไม่ได้แล้วเมืองไทย ขนาดผู้หญิงก็ยังถูกรังแกก็เลยพาลูกเล็กๆ2คน คือตัวครูดุจเนี่ยกับน้องสาว ซึ่งนั้นอายุ 11 ก็เลยเดินทางไปฝรั่งเศส
ค่ะ อือฮึ
หวังว่าจะได้พบสิ่งที่ดีๆกว่า
ค่ะ
และอาจจะหวังลึกๆว่าจะได้รับการติดต่อจากคุณพ่อ ซึ่งขาดการติดต่อมา 5-6 ปีแล้ว
อือฮึ
คุณแม่ก็ให้ไปสอบเข้าโรงเรียนมัธยมของรัฐบาลโรงเรียนสตรี
ค่ะ
ปรากฏว่าจริงๆแล้ว ภาษาอ่อนมากก็สอบไม่ผ่าน
ค่ะ
เมื่อสอบไม่ผ่านคุณแม่ก็เลยบอกงั้นก็ไปเรียนที่เมืองจีนก็แล้วกัน
อือฮึ
ก็ไปประเทศจีน
ก็เลยย้ายมาเมืองจีนคุณพ่อย้ายมาด้วยไหมคะ
ใช่ คุณพ่อไปอยู่ก่อนนะ อยู่มา5 ปีแล้ว
คุณพ่ออยู่ที่เมืองจีนอยู่แล้วค่ะ
ค่ะ ลี้ภัยการเมืองวันที่8พฤศจิกายน 2490 นั่นแหละค่ะ
ค่ะ
หลังจากนั้นก็คือไปหลายที่ในที่สุดก็ปักหลักอยู่ที่ปักกิ่ง
เหมือนครอบครัวพนมยงค์เองก็แต่ละคนก็ย้ายหมายถึงว่าพอไปประเทศนี้มาประเทศนี้ก็คือเดินทางระหกระเหินกันพอสมควร
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อยู่ที่เมืองจีนทำอะไรบ้างอยู่ในฐานะอะไร
อยู่ที่เมืองจีนก็เรียนหนังสือ
ค่ะ
ตอนเป็นเด็กนะคะ
ค่ะ
ก็เรียนโรงเรียนมัธยม
อือฮึ
4 ปี
ค่ะ
แล้วก็เรียนมหาวิทยาลัย5 ปี
ลำบากไหมคะครูอยู่ที่นู่น
คนจีนลำบากมากทุกอย่างต้องปันส่วนเสื้อผ้านะคะปีหนึ่งได้3ชุด ดำน้ำเงินเทา ใส่แค่นั้นอะ
อืม ค่ะ
อาหารการกินก็อัตคัดมากเลยค่ะ แล้วอย่างเราเนี่ยเป็นในฐานะแขกของรัฐบาลชีวิตความเป็นอยู่สุขสบายมากแต่ว่าคุณพ่อ พูดอยู่เสมอว่าเราต้องใช้แรงงานเราจะได้เห็นคุณค่าของคนอื่นมันมีอยู่ประโยคนึงค่ะคุณพ่อบอกว่าแรงงานเป็นบ่อเกิดแห่งความไพบูลย์ถ้าแปลเป็นภาษาง่ายๆก็คือว่า
อือฮึ
ทำงานแล้วเราก็จะมีกินมีใช้
อือฮึ
อันตรงนี้ค่ะสำคัญคุณพ่อก็เลยให้เราเนี่ยไป ใช้ชีวิตทั้งในชนบททั้งในโรงงาน
ค่ะ
ไปทำนา ทำนานี่ ค่อนข้าง ทรหดนะคะทำนาเนี่ย จะต้องไปสมัยนั้นจีนเนี่ยใช้ปุ๋ยสด
อือฮึ
นะเราก็จะต้องไปใส่ปุ๋ย ที่นาโทษนะคะเราเอาเท้าจิก
ค่ะ
จิกจนเล็บเท้าเนี่ยเหลืองอ๋อยเลยล้างขัดเท่าไหร่ก็ไม่ออก
ก็ไม่ออก
ค่ะอาจจะมีกลิ่นด้วย
<giggles>
ก็ เนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่ว่าเราก็ได้เรียนรู้วิธีการทำนาตั้งแต่ปรับนาหว่านจนกระทั่งเก็บเกี่ยว
เก็บเกี่ยว
ฟาดข้าว
แบกหาม
แบกหามก็คือ เวลา เกี่ยวข้าวแล้วก็ต้อง หามไปอีกที่หนึ่งเพื่อไปฝัดข้าว
อือฮึ